6 พฤติกรรมอาจารย์ที่ทำเด็กเซ็ง ไม่ได้มีแต่นักเรียนหรอกที่กวนตีน บางอาจารย์ก็กวนทีนยิ่งกว่า 1. สอนเกินเวลา เสียงกิ่งดัง แต่แม่งยังไม่เลิก 2. การบ้านเยอะเวอร์ ให้เยอะกว่าวิชาคณิตบวกกันอีก 3. ตรวจงานช้า ส่งเป็นเดือน คะแนนออกปลายเทอม 4. ห้ามเข้าห้องน้ำ ทั้งที่ท้องกูกำลังพัง 5. เช็คชื่อทุกคาบ มาสายแป๊บเดียว โดนหักคะแนน 6. ด่าเสียงดัง ดังยิ่งกว่าลำโพงงานวัด เด็กเซ็ง แต่ก็ต้องนั่งเรียน แล้วคุณล่ะ เคยเจออาจารย์แบบนี้ไหม